สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรสองตัวบนแบบสามสิบหกชุดโต๊ดประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สำหรับแนวทางของคลิปนี้นะคะ อาจารย์จะวางเป็นสูตรสองตัวบนนะคะ แบบสามสิบหกชุดโต๊ด สำหรับสูตรนี้สามารถดูได้ทั้งบนและล่างเลยนะคะ อ้าวแล้วแต่คนชอบนะ ใครชอบแนวทางบนก็ดูที่บน ใครชอบแนวทางล่างก็ดูที่ล่าง เอ่อ จะสามารถดูได้ทั้งบนและล่าง มีโอกาสเข้าแล้วก็มีโอกาสหลุดเหมือนกันนะคะสำหรับสูตรนี้ อาจารย์จะยกตัวอย่างนะคะสำหรับ สามสิบหกชุดโต๊ดนะ เดี๋ยวแป๊บนะ อาจารย์จะดูของเก่านิดนึง ส่วนใหญ่นะคะ ช่วงท้ายๆเนี่ยมันจะมาล่างนะแทบทุกงวดเลยนะคะล่างนะ แล้วก็มางวดที่ออก เออสองสองเจ็ดนี่ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ สองสองเจ็ดทั้งล่างออกแปดห้านี่เข้าบนล่าง พองวดที่ออกสามแปดแปดกับศูนย์หกนี่ เข้า เข้าล่างนะคะ บนไม่เข้านะ แล้วพอมางวดที่ออกสามศูนย์เก้าเข้าบนนะล่างไม่เข้า แล้วงวดที่แล้วนั้นนะงวดที่ออกสามห้าสองก็สองศูนย์มันจะเข้าที่ล่างนะคะ ก็คือเข้าตลอดเลยค่ะแต่บางทีเป็นเป็นบนบ้างล่างบ้างนะคะบางครั้งก็บนบางครั้งก็ล่าง แต่สูตรนี้อาจารย์บอกก่อนนะเป็นเป็นสูตรบนนะสูตรบน อาจารย์จะทำตัวอย่างให้ดูนะคะงวดที่ออกแปดสิบสอง ทำตัวอย่างให้ดูทั้งหมดสองงวด แล้วงวดที่เราจะใช้เนี่ยจะเป็นงวดที่ เอ่อแปดสิบสี่นะ ลองดูงวดที่ออกแปดสิบงวดแปดสิบสองก่อนเนาะ คลิปนี้จะค่อนข้างง่ายนะคะ ตัวเลขเยอะก็จริงอยู่แต่มันมีวิธีการ แล้วแต่ความเข้าใจของแต่ละบุคคลนะจะไปใช้วิธีการไหนในการคัดเลือกเนาะ แป๊บนะหนีไปก่อน นี่แหละ แนวทางของการเข้านะ ล่างนี่ก็จะเข้าติดติดกันเลยเนาะ เข้าล่างก็เข้าดีนะ ล่างเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูก่อน ดูตั้งแต่ตรงนี้เลย ดูตั้งแต่ตรงตรงเนี้ย ให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ เห็นไหมคะ สองสองหนึ่งเนี่ย มันอยู่บรรทัดเดียวกัน ถือว่าสูตรหลุดนะ แล้วสามแปดเนี่ยเห็นไหมเข้าล่าง สี่สาม สี่สาม แล้วก็หกหนึ่งเนี่ย เข้าทั้งบนทั้งล่างนะ ล่างเข้าสองงวดติดแล้ว ต่อมานะหกสาม หกสามเห็นไหมคนละบรรทัดกัน เข้าบน แล้วก็สองหนึ่ง สองหนึ่งนี่ก็เข้าล่างนะ เข้าบนเข้าล่างเลย ต่อมานะคะ แนวทางของงวดที่ออกสองศูนย์เก้า ศูนย์กับเก้าเนี่ยอยู่บรรทัดเดียวกันไม่ไม่เข้านะคะ แต่ห้าหนึ่งใช่ไหมห้าหนึ่ง เข้าล่าง ล่างเข้าเป็นสี่สี่งวดติดแหละแม่ล่าง ต่อมานะ เจ็ดเจ็ดเก้านะ เจ็ดกับเก้าเนี่ยเข้าบนด้วยเห็นไหมเจ็ดเก้าแล้วก็เข้าล่างสองสาม สองสามนี่ก็เข้าล่าง เข้าบนเข้าล่าง ดู อันนี้ ห้างวดติดแล้วที่เข้าล่างติดติดกันนะ ต่อมาอาจารย์จะเปิดหน้า ใหม่นะคะ ดูงวดที่ออกงวดที่เจ็ดสิบสามนะ ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์นะเราจะต้องดูสองตัวนี้ศูนย์ศูนย์เนี่ย มันอยู่มันอยู่ที่เดียวศูนย์ศูนย์แถวล่างไม่มีบนไม่เข้านะแต่ห้าหนึ่งเข้านะห้าหนึ่งนะเข้าล่างเข้าติดติดกันหกงวดแล้วล่างนะคะเราต่อมา เมื่อที่ เจ็ดสิบเจ็ดสิบสี่นะ สามเจ็ดเจ็ดเนาะ เจ็ดเจ็ดเนี่ยมีเฉพาะเจ็ดตัวนี้นะบนบนไม่เข้านะ เนี่ยศูนย์ห้า เข้าติดติดกันเป็นงวดที่เจ็ดล่างนะเนี่ย ล่างเข้าเจ็ดงวดแล้วต่อมานะคะ งวดที่เจ็ดสิบห้า แปดเก้าสี่นะเก้าสี่ตัวคู่นี้เก้ากับสี่ เข้าบนนะคะแล้วห้า ห้าสี่ตัวนี้นะเอาเลขห้าตัวนี้นะบน ล่างนะห้าสี่ตัวนี้ อันนี้เป็นสูตรบนนะคะแต่มันดูบนดูล่างได้เลยนะห้าสี่เข้าล่างด้วยใช่ไหมคะ ล่างเท่ากับว่าแปดงวดติดเลยนะ ต่อมา งวดที่เจ็ดสิบหก ข้างบนออกห้าหกสามนะมีแต่เลขหกนะกับเลขสามมันอยู่บรรทัดเดียวกันนี่มันหลุดนะคะถ้าอยู่บรรทัดเดียวกันถือว่าหลุด แล้วไอ้สามสองเนี่ยเห็นไหมนี่สามนี่สองนี่ เท่ากับเข้าล่างเป็นเก้างวดเลยค่ะเก้างวด ต่อมางวดที่เจ็ดสิบเจ็ด หกแปดเจ็ดเนาะ แปดกับเจ็ดอยู่นี่นะอยู่บรรทัดเดียวกัน ข้างบนไม่เข้านะคะ ข้างล่างนี่เห็นไหมคะสามหก เข้าติดติดกันเป็นสิบงวด อ่าบางครั้งอาจารย์ก็วางให้บางครั้งก็ไม่ได้วางให้ไม่มี เอฟ ซี ขอก็ไม่วางแต่งวดนี้เดี๋ยวใจดีนะคะเล็งไปเห็นว่ามันเข้าดีอยู่ทั้งบนทั้งล่างเลยเลยวางให้นะเนี่ยค่ะ พองวดที่เจ็ดสิบแปด สองสองเจ็ดนะสองกับเจ็ดนี่คนละบรรทัดกันเข้าบนแล้วก็แปดกับห้านี่คนละบรรทัดกันก็เป็นสิบเอ็ดงวดติดเลยนะคะสิบเอ็ดแล้ว นี่ก็คือเข้าติดติดกันล่างนะสิบเอ็ดงวดรวดเลย ต่อมานะงวดที่สิบสอง งวดสิบสองก็คือออกสามแปดแปดเนาะ แปดแปดคือเบิ้ลตรงนี้นะข้างล่างไม่มีแปดรองรับบนไม่เข้านะคะพอศูนย์หกเนี่ยเข้าเป็นงวดที่สิบสอง ศูนย์หกนี่เลยนะ อันนี้ก็คือสิบสองงวดติดล่างนะ ต่อมา เป็นงวดที่แปดสิบ มองเห็นว่าอาจารย์ไม่ได้เบิ้ลขึ้นเนาะน่าจะเห็นนะ เดี๋ยวเบิ้ลนิดนึง อ่าหน่อยหนึ่งโอเค นี่ค่ะ งวดที่แปดสิบก็คือสามศูนย์เก้านะ ศูนย์เก้าเนี่ยบนนะคะศูนย์เก้าบนเข้าบน ข้างล่างเนี่ยแปดเจ็ดอยู่บรรทัดเดียวกันเนี่ยถือว่าหลุดนะคะหลุด บนเข้า ต่อมา เห็นไหมคะมันจะช่วงหลังๆมาสองงวดนี้ก็คือ งวดที่ออกสามห้าสองห้ากับสองอยู่บรรทัดเดียวกัน บรรทัดถ้าบรรทัดเดียวกันถือว่าไม่ไม่ไม่เข้านะห้าสองและสองศูนย์เนี่ยเห็นไหมล่างก็กลับมาเข้าอีกนะ เข้าล่างหลุดไปงวดหนึ่งก็เข้าล่าง เข้าล่างเป็นงวดที่สิบสาม อ่าเว้นเว้นไปอันหนึ่ง หลุดไปครั้งหนึ่ง หลุดไปแล้วก็กลับมาเข้านะล่าง ก็ล่างก็เดินดีนะ เอฟ ซี เห็นไหมคะ อันนี้แปดสิบเอ็ดงวดแล้วนะ คราวนี้แปดสิบสองดูตรงนี้เลย อาจารย์คัดลอกมาให้เรียบร้อยแล้วแปดสิบสองดูตามนี้ จับคู่ให้ด้วยนะจะได้มองเห็นภาพชัดเจน คลิปนี้ง่ายนะแต่ต้องใจเย็นตัวเลขค่อนข้างเยอะ อยู่ที่ใครจะจับแบบไหนนะคะแยกเป็นบนล่างเลยก็ได้ลอกอันนี้ไปหนึ่งชุดทำบนเลือกเลยแล้วก็ลอกอีกหนึ่งชุดทำล่างแบบนี้แต่อันนี้อาจารย์จะทำให้ดูนะแปดสิบสองนี่มันจะได้ที่เลขศูนย์นะศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งมีศูนย์ก็หนึ่งซ้ำนะ ศูนย์ก็หนึ่งซ้ำเนี่ยลองดูตัวเลขถ้ามันออกบน งวดนี้ออกไปสามเก้าสอง เราจะดูแค่สองตัวนะเก้าสองนี่ค่ะบน เราก็มาดูคู่ถ้าดูแบบนี้ก็โอเคเนี่ยเก้า กับสอง อยู่คนละบรรทัดแน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็มาดูคู่นี้ ชอบตัวไหนก็แค่กลับตัวนะคะเก้าสองนี่ค่ะมันจะมีบน สามเก้าสอง คู่นี้เลย เข้าบน ส่วนข้างล่างนะคะเราก็เอาบนไป คัดออกไปแล้วเอาแต้มสองตัวบน ตัดออกอันไหนได้อันไหนไม่ได้ใช่ไหม แต่ในที่นี้อาจารย์จะไม่ทำให้ให้ดูตัวอย่างเฉยว่ามันเข้านะคะส่วนล่างออกมาที่ศูนย์หก ศูนย์หกตัวแรกนี่เลย คู่แรกนี่ก็คือศูนย์กับหก เดี๋ยวบนใส่เป็นสีส้มแล้วกันเนาะ บนอะไรล่ะสองเก้าใช่ไหมสองเก้านี่ตรงนี้ก็คือคู่นี้สองเก้านี่ ส่วนล่างศูนย์หก เลขที่ออก ศูนย์หก ศูนย์หกล่างเอาเป็นสีเหลืองนะ นี่ศูนย์หกนะ เข้าบนเข้าล่างเลยศูนย์หก นี่วิธีการ เวลาเราได้เลขอะไรก็ตามเลขตัวเดียวนะสมมติล่างเราชอบเลขอะไรอ่าสมมติล่างเราชอบเลขหกเราก็จับเป็นศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกมันต้องมีตัวในใจสักตัวหนึ่งนะไม่ใช่โอ้โหเรียนมาขนาดนี้ไม่มีอะไรที่อยู่ในหัวใจเลยว่าเราจะชอบตัวไหนนี่ก็โอ้อาจารย์ก็ สุดที่จะบรรยายนะคะว่าจะเอ๊ะจะแนะนำแบบไหนดีนะ เพราะว่า สูตรแบบนี้มันดีนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ามันมีเลขหลายตัวคนเราก็ชอบไม่เหมือนกันก็ถ้าใครชอบเลขสี่สมมติชอบสี่ล่างอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นเราก็ดูเลยสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์แล้วก็เอาแต้มวัดอย่างเงี้ยมันก็จะได้ตัวเลขน้อยตัว อ่านะมีมันมีวิธีการจับด้วยแต้มจับด้วยเด่น อ่าถ้าเกิดเราชอบ เด่นเอาเอาเราชอบล่างที่เป็นเลขหกอย่างเงี้ยเราก็เราก็ลอกหกนี่มาให้หมดเลยเนี่ย เนี่ยหกนี้ ก็จะมีศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกแล้วเราเอาแต้มมาวัดอีกทีนึงว่ามันเหลือกี่ตัวอาจจะไม่ต้องยกทั้งหกตัวนี้อาจจะเลือกตัวที่เราชอบอาจจะเลือกแบบ คู่คี่คี่คี่แล้วคู่คู่อะไรก็ก็แล้วแต่เลยนะเนี่ยแหละเนี่ยวิธีการการหาตัวเลขนะ อาจารย์ก็ไม่ได้แยกให้ด้วยนะเดี๋ยวจะจะชอบตัวที่เราชอบไปเลยแล้วกันเนาะ เราเรียนมาขนาดนี้เราก็ต้องมีเลขในใจนะฮะเราเราก็จะชอบตามที่เป็นเลขในใจเราอันนี้แนวทางของงวดที่แปดสิบสองนะแล้วขยับไปนะจะเป็นงวดที่แปดสิบสามใช่ไหมจากสามเก้าสอง ตรงนี้เลย สามเก้าสองแล้วก็ศูนย์หกนี่ค่ะ สามเก้าสองและศูนย์หกนี่คือคืองวดก่อนงวดที่แล้วพอพอพอมางวดที่แล้วก็คืองวดนี้เลยสองสี่หกแล้วก็เก้าหนึ่งนะ สองสี่หกแล้วก็เก้าหนึ่ง อาจารย์จะขยับให้ดูนะสองสี่หกแล้วเก้าหนึ่ง ขึ้นไปเลย อยู่เหยียบไม่ไปเนาะนี่แหละค่ะ เหตุที่ทำให้ดูเพราะแบบนี้มันกำลังเข้าดีนะคะท่านผู้ชม บางทีมันก็เข้าบนบางทีมันก็เข้าล่างบางทีก็เข้าทั้งบนล่างอ้าว งวดสามเก้าสองกับศูนย์หกนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างพอมางวดที่แปดสิบสาม อาจารย์คำนวณมาได้ที่เลขสี่เราก็ไล่ไปเลยสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็จับไขว้คู่กันมันจะได้สามสิบหกชุดโต๊ดนะ บนมันจะออกมาที่สองสี่หกมาดูเลยสี่หก เราก็ดูตรงนี้เลยสี่ สี่มีมีรองรับสองตัวถ้าเราชอบสี่เลขมันจะเยอะใช่ไหมอันนี้สี่มาข้างล่างนี่ก็ได้สี่ไปข้างบนนี่ก็ได้ แต่ถ้าเราชอบเลขหกใช่ไหมงวดที่แล้วเป็นเลขวิ่งของเราที่เป็นเลขหก เอ้ยเลขสี่เนาะงวดที่แล้วเป็นเลขสี่นะท่านผู้ชมมันจะได้หลายคู่มันจะมีคู่โต๊ดคู่อะไรแต่ต่อมีอะไรแล้วเราก็สามารถจับแบบนี้แล้วก็เอาแต้มสองตัวบนมาวัดแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นตัวตัวเลขสี่นี่ใช่ไหม งวดที่แล้วมันเป็นเลขสี่ตัวนี้กับตัวนี้มันมีรองรับสองสองฝั่งเลย สี่ไปฝั่งข้างบนก็ได้สี่มาฝั่งข้างล่างนี่ก็ได้นะฉะนั้นมันออกไปแล้วที่สองสี่หกเพราะฉะนั้นมันจะได้คู่นี้ คู่นี้สี่หกคู่นี้ สีส้มนี่นะ ก็เอาคู่นี้สี่หกมันถึงจะถูกนะ สี่หก สองสี่หก สี่กับหกต้องเอาคู่นี้นะแต่มันจะเข้าถือว่ามันเข้าคนละบรรทัดกันมีรองรับ เราก็ยกตรงนี้สามสิบหกคู่เนี่ยไปเอาแต้มมาตัดออกให้หมดเลยอันไหนเข้าแต้มอันไหนไม่เข้าแต้มแล้วก็พอเราได้แต้มปุ๊บเราก็เอาเด่น เด่นที่เราคิดว่ามันน่าจะมาที่สิบหน่วย จะไปดูสูตรยอดเยี่ยมก็ได้สูตรเยี่ยมหรือว่าสูตรเลขลับวงในอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านผู้ชมหรือว่าสูตรสิบหน่วยเดินดีระยะยาวก็ได้นะ ที่มีเฉพาะสิบกับหน่วยเท่านั้นนะคะ เมื่อที่แล้วอาจารย์ก็สอนหลายสูตรนะวิธีการหาก็ต้องหาเป็นนะเนาะ สี่หกนะก็ไปอยู่ตรงนี้เนาะ ตัวคู่นี้นะที่เป็นสี่หกนะ นี่เป็นคู่ตัวกลับนี่สี่หกหกสี่นี่ คู่นี้อาจารย์ใส่สีก่อนนะอันนี้คือบนนะ ถือว่าถูกนะคะถ้าคนละบรรทัดกันมีรองรับก็ถือว่าใช่ต่อมาดูที่ล่างเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งนี่เลขหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ เลขเก้าอยู่ตรงนี้นี่ค่ะ เข้า เข้าสองอันเลยเนาะ เก้าหนึ่งต้องเป็นสีเหลืองใช่ไหมเก้าหนึ่ง แยกเนาะแยกสีหน่อย นี่อันนี้คือเก้าหนึ่ง นี่ค่ะเก้าหนึ่งนะ ออกมาที่ ล่างเก้าหนึ่ง ก็มีชุดนี้เลยเก้าหนึ่ง นี่เห็นไหมมันจะเข้าบนเข้าล่างเลยก็ลองลองทำให้ เอฟ ซี ได้ดูไว้ก่อน ถ้าหากมันเข้าหรือว่ามันกำลังเดินดียังไงไม่ว่าจะเป็นบนหรือว่าเป็นล่างเข้าสามารถดูได้ทั้งบนล่างเห็นไหมล่างนี่เข้ามาติดติดกันนี่สิบสิบกว่างวดเลยเนาะเมื่อกี้นี่นะที่อาจารย์ให้ดู ตัวล่างใช่ไหม อ้าวสิบสามงวดแล้วนะที่เดินล่างมาติดติดกันเว้นไปงวดหนึ่งแล้วกลับมาล่างอีกอ่าคือว่าสิบสองงวดติดอ่ะแล้วเว้นหนึ่งแล้วก็มาล่างแล้วก็ล่างต่อเลยเนี่ย สิบสามแล้วใช่ไหมอันนี้ก็เป็นสิบสี่แล้ว สิบสี่งวดล่างเนี่ย ที่มันติดติดกันมานะมีเว้นอันหนึ่งนะสิบสี่แล้วนี่ก็สิบห้าเลย ติดกันเลยไหม เนี่ย สิบห้างวดแล้วโหน่าลุ้นเลยเนาะ ลุ้นล่างด้วยลุ้นลุ้นบนด้วยนะบนก็ดีเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่ดีนะคะ แบบนี้เลยหรือใครจะชอบตัวไหนแล้วก็เล่นบนล่างไปเลยก็ได้แต่ว่ามันมีหลักในการหาอยู่ เราก็ต้อง ต้องจดใส่เศษกระดาษไว้สองฝั่งเลยนะฝั่งบนฝั่งล่างแล้วค่อยมาตีแต่ว่าตัวอาจารย์เองจะไม่ทำนะคะจะให้ดูตัวเลขและให้ทุกท่านไปทำเองนะต่อมานะเป็นงวดที่ แปดสิบสี่นะคะ ตามนี้เลยเดี๋ยวอาจารย์เอานี้ออกก่อน พอดียังไม่ได้เปิดแอร์นะยังเช้าอยู่ก็เลยเปิดพัดลมเดี๋ยวมันจะตี นี่นะคะตามนี้นะ เออ เริ่มที่เลขสามนะคะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่นะ เราก็จับไขว้คู่มันจะได้สามสิบหกชุดนี้ ถ้าเราแยกเป็นเศษกระดาษแยกเป็นบนแล้วก็แยกเป็นล่างอ่ะอันนี้อาจารย์จะไม่แยกนะให้ทุกท่านไปแยกกันเอาเองนะ บนนะจะออกอะไรนะคะจะอยู่ในคู่ไหนแล้วล่างจะอยู่ในคู่ไหนถ้าแนวทางของบนเนาะ อาจารย์ก็คิดว่าถ้าสองมาที่หลักหน่วยจริงๆนะมันจะเป็นช่องนี้เลยบนนะ เดี๋ยวเขียนเขียนเขียนไว้ให้ ก็คือล็อกนี้ อ้าวไม่ติด ล็อกที่ น่าสนใจจะเป็นล็อกที่เป็นเลขสอง อ่าเลขสองนี่ อันนี้ก็คือบนบอนอบน ล็อกนี้นะบน ล็อกนี้สวย อาจารย์จะเช็คให้คือหมายถึงว่า ห้า หก เจ็ด แปดเก้าและศูนย์แต้มได้หมดทุกตัวเลยเนี่ยได้คือเสี่ยงได้หมดทุกตัวหมดเนี่ย แต่ถ้าเป็นตัวเลขที่อยู่ในครบ แต้มได้หมดนะบน ถ้าเป็นครบสองตัวบน มันจะไม่มีเลขอะไรบ้างเดี๋ยวดูก่อน เอาชุดระยะยาวแล้วกันเนาะทั้งหมดยี่สิบสองงวดรวดเลยนะงวดที่แล้วมีสี่หก อาจารย์ให้ดูนิดนึงแล้วกัน นี่ค่ะอาจารย์จะใช้สูตรนี้ในการเลือกสองตัวบน นี่ ตั้งแต่ศูนย์หกยาวมาระยะทั้งหมดก็ถึงตรงนี้ก็ เท่าไหร่แล้วเนี่ยยี่สิบสองนะ อันนี้ยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบสอง อันนี้ยี่สิบนะยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองไล่มาเลยห้าเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ แล้ว มันจะไม่มีแนวทางของเลขเก้าเนาะก็เหลือห้าศูนย์หนึ่งสองสี่ ห้าศูนย์หนึ่งสองสี่ นี่ห้าศูนย์หนึ่งสองสี่ฮะไม่เอาเก้า มีสามสองมันไม่มีนะคะท่านผู้ชม สี่สองมีห้าสองมีหกอ่ะเดี๋ยวไหนมีใส่สีแล้วกัน สามสองไม่มีนะ สี่สองมี อ่ะใครชอบคู่คู่ มันออกสองสี่หกนะอันนี้สี่สองก็คนละตัวกันอยู่มาได้นะมาซ้ำๆยังได้เลยเดี๋ยวนี้ ห้าสองมี หกสอง ไม่มีเจ็ดสองไม่มีแปดสองไม่มีอ่ามีอยู่แค่สองชุดนี้ นอกนั้นมันจะไม่ติดหกไม่มีในครบสองตัวบนอ่าลองดู อ่าอันนี้แถวบนนะ ตามนี้ ก็คือถ้าอาจารย์ชอบฉันชอบคู่นี้ เมื่อไปผสมผสานกับตัวเลข ที่เป็นเลขหกนะมันก็จะได้ แต้มนะอ่าแล้วแต่คนชอบแล้วกันแค่แค่วางแนวทางให้เฉยไม่ต้องเอาตามอาจารย์ก็ได้ส่วนถ้าเป็นล่างนะล่างคือ ล่างก็น่าจะเป็น แนวทางของเลข เลขสามนะ เลขสามจะเยอะเลยนะถ้าเป็นล่าง ล่างก็ต้องมาถึงนี่เลยเนาะเลขสาม ตีไงเนี่ย คนตียังงงนะ อ่ะ อืม มานี่แล้วก็ต้องต้องมาตัวนี้ด้วยนะ แล้วก็ลงมานี่ เยอะนะนี่ นี่อันนี้คือช่องที่เป็นเลขสามนะ คือแนวทางของล่างเปลี่ยนสีเนาะล่างก็เอาสีนี้แล้วกัน นี่ล่าง ล่างจะวัดด้วยแต้มก็ได้ฮะ อันนี้เอาครบบนมาวัดนะ แล้วก็แต้มก็ใส่สีเลยได้แต้มหมดส่วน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 ล่างน่าจะเป็น เดี๋ยว แต้มล่างเอาสักสูตรหนึ่งแล้วกัน สูตร สูตรระยะยาวก็ได้ เราเพิ่มมาตัวหนึ่งมันก็จะไม่หลุดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนนะแต้ม หรือจะเอาสูตรระยะสั้นที่ยังไม่หลุดก็ได้ สูตรระยะสั้นที่ยังไม่หลุด แต้ม เวลาอาจารย์จะหามันไม่เจอเนาะ มันซ่อนอยู่ตรงไหนแต้ม แต้มแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งหาอยู่ นี้ก็เข้าอยู่ แป๊บแป๊บหนึ่งนะ บางทีมีการย้ายที่ย้ายทางหาไม่เจอ ถ้าเป็นระยะสั้นหรือเป็นระยะยาวก็ ระยะสั้นก็ระยะยาวก็มันจะมีตัวชนที่อะไรเนี่ย ศูนย์หนึ่งสองสามสี่แปด เดี๋ยวเขียนไว้ตรงนี้นะแต้มล่าง หรือจะเอาเด่นล่างก็ได้นะเอาแต้มดีกว่าเนาะ ห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสาม ห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสามอันนี้ สูตรนี้เป็นสูตรระยะยาวเอ้ยไม่ใช่สูตรระยะสั้นนะที่ยังไม่หลุดส่วนสูตรระยะยาวมันหลุดไปนะอาจารย์ปรับเป็นหกตัวเท่ากันเลยศูนย์หนึ่งสอง สามสี่แปด อันนี้ระยะสิบเจ็ดงวด อันนี้สามสิบเจ็ดงวดอ่าใครจะชอบอะไรตัวตัวหลังเนี่ยเป็นตัวที่ปรับเข้ามา แล้วเราก็จับเป็นตัวชน อ่าใครจะฟันธงแบบนี้ก็ได้อันนี้คือแต้มนะ ห้าไม่มีเจ็ดไม่มีมีตัวแรกเลยแปด เก้า หนึ่งแล้วก็สาม ห้าเจ็ดแปด เก้าหนึ่งสามกับศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าอ้าว ได้ประมาณนี้แหละ แต้ม เอาตัวนี้ไปวัดเลย เดี๋ยวอันไหนได้อาจารย์จะใส่สีให้ สามเก้าเนาะเป็นสิบเอ็ด สาม สี่ไม่ได้ห้าไม่ได้หกไม่ได้ เจ็ดไม่ได้เจ็ดไม่ได้แปด นี่ล่างนะ แล้วก็เก้าไม่ได้ศูนย์ไม่ได้ หนึ่งได้อ่ามีแค่นี้ มีหนึ่งสอง สามสี่ชุดเอง นี่คือล่างนะ ใครชอบสามเก้า สามศูนย์ ศูนย์นี่มีมีตัวหนึ่งนะมีโอกาสมาบนมาล่างได้นะเลขศูนย์เนี่ยแต่ว่าบางทีมันก็หลุดเหมือนกันสูตรตัวเดียวนะบางทีมันก็เข้าบางทีมันก็หลุดนี่ นี่คือแถวล่างนะ ล่าง อันนี้บนเห็นไหมเนี่ยบนนี่อันนี้ล่างนะ ล่างก็มาอิงตรงนี้เลยเนี่ย แต้มนี่ ทำไงดีเนาะ เอฟ ซี ทำอย่างนี้แล้วกันเนาะ อ่ะตรงนี้แหละ นี่ช่องล่างนี่ อันนี้บนก็เอาครบนะ เดี๋ยวไม่ไม่รู้อีกเนาะครบ เอาครบมาวัดให้นะ อันนี้เอาแต้มมาวัดให้ จริงๆเอาครบล่างก็ได้ครบล่างก็มีนะ ชุดขอรวยด้วยคนน่ะมันเข้านะแต่ชุดเอ่อชุดลายเซ็นนะมันมันมันหลุดเนาะ ชุดขอรวยด้วยคนก็ได้เอาแต้มเอาครบก็ได้นะคะก็มีอยู่แค่นี้เนี่ย ตรงนี้เนาะล่างที่เป็นเลขสามนะ ล่างที่เป็นเลขสามนะ ช่องที่เป็นเลขสาม ส่วนบนก็ล็อกนี้ที่เป็นเลขสองบนเลขสอง บนสองล่างสามโอเคตามนี้นะอาจารย์ฝากไว้เนาะให้ทุกท่านไปคิดเองนะเลือกเอง อืมตามนี้แหละ ประมาณนี้ อ่ะลดหน้าจอให้ทุกท่านได้แคปไว้ อ่ะคลิปนี้เป็นสูตรสองตัวบนแบบสามสิบหกชุดโต๊ดอาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ